ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิยายเสียงที่จะพาท่านผู้ชมผู้ฟังเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวตามบทประพันธ์ของผู้แต่งที่ WIN-U Channel ได้คัดสรรมาเพื่อสาระและความบันเทิงต่อทุกท่านอย่างอิ่มเอมใจ และจากนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับนวนิยายรักโรแมนติกสร้างแรงบันดาลใจ เรซาน ปรารถนารักแห่งบาฮาน ประพันธ์โดย บัวบาราย ให้เสียงโดยเปรมวดีคลิปแชมป์ ตอนที่สิบสี่ สอบวันสุดท้าย เรซานเดินปะปนกับเพื่อนนิสิตที่ต่างทยอยเดินออกมาหน้ามหาวิทยาลัยหลังเสร็จสิ้นการสอบวันสุดท้าย เธอโล่งใจกับการเรียนที่สิ้นสุดลงแล้วหลังจากใช้เวลาอยู่ที่นี่นานถึงหกปีเป็นหกปีที่ได้รับประสบการณ์หลากหลายทั้งวิชาการเพื่อนอาจารย์และคนพิเศษอย่างไซแอมแม้ว่าจะมีเหตุให้เข้าใจกันผิดจนต้องห่างกันไปนานถึงสองปีแต่วันนี้เขาก็กลับมาแล้ว คิดถึงใบหน้าของไซแอมวันพรุ่งนี้แล้วสินะเราจะได้เจอกันฉันคิดถึงคุณจังสัญญาว่าหลังจากทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วฉันจะไปหาคุณทันที เดินพ้นประตูใหญ่ออกมาเสียงแตรรถยนต์ดังจนเธอต้องหันกลับไป อ้าวลาลี่คุณอีกแล้วชายอ้วนขาวเปิดประตูรถออกมายืมยิ้มเพล เฮ้คุณผอมลงไปนะลาลี่เขายิ้มยืดอกราวกับเป็นนักกีฬา ก็ไซแอมของคุณน่าสิบังคับให้ผมลดน้ำหนักเรซานยกมือปิดปากหัวเราะอย่างแปลกใจ ทำไมล่ะทำไมเขาต้องบังคับคุณด้วยล่ะเขาส่ายหน้าอย่างอารมณ์ดี ก็เจ้าชายของคุณบอกว่ายังมีงานใหญ่รออยู่อีกเยอะเขากลัวว่าผมจะไขมันจุกตายซะก่อน เธอหัวเราะอย่างร่าเริง นี่ครับดอกไม้แสดงความยินดีที่คุณสอบเสร็จ ว้าว นี่คุณให้ดอกกุหลาบแดงเลยเหรอไม่ใช่ว่าคุณมาหลงรักฉันนะลาลี่ ไม่หรอกหน้าเจ้าหญิงก็เจ้านายผมน่าสิเขาสั่งให้ผมเอามาให้ ใครจะกล้าให้กุหลาบสีนี้กับผู้หญิงของเจ้านายล่ะ เรซานรับมาด้วยความดีใจใบหน้าของเขาลอยเข้ามาปะทะ อย่าเพิ่งรีบดีใจไปวันนี้ผมถูกสั่งมาให้พาคุณไปดินเนอร์ด้วยนะเธอเลิกคิ้วยิ้มอย่างอารมณ์ดี ใจคอคุณจะพาฉันเดทแทนไซแอมเหรอเนี่ยเขายักคิ้วอย่างคนกันเอง จะให้ทำยังไงล่ะก็เจ้านายสั่งเงินหนาซะด้วยถ้าผมไม่ทำตามเกิดเขาไล่ผมออกจะทำยังไงล่ะ เรซานกำลังคิดตาม เอายังไงดีเธอมีแผนจะไปเตรียมตัวจัดของใส่กระเป๋าเดินทางไปอเมริกาในวันพรุ่งนี้แต่ไซแอมกลับมาสั่งให้ลาลี่พาไปดินเนอร์เขาคงต้องการให้เธอได้คลายเครียดหลังจากคร่ำเคร่งกับการสอบมาตลอดทั้งสัปดาห์ ก็ได้ค่ะลาลี่แต่ฉันต้องไปเตรียมตัวจัดเก็บกระเป๋าเดินทางก่อนแล้วเราค่อยพบกันตอนค่ำนะลาลี่ยกมือโอเคแล้วต่างคนต่างก็แยกย้ายกัน ที่บ้านพักของเรซาน เรซานกลับเข้าบ้านพักในย่านริชมอนด์ที่ตั้งอยู่ใจกลางมหานครลอนดอนหลังทักทายกับคนรับใช้ในบ้านก็เข้าห้องส่วนตัว วางช่อดอกไม้แล้วคว้าแจกันไปทำความสะอาดใส่น้ำก่อนจะนำช่อกุหลาบสีแดงเข้าจัดเรียงไล่ระดับจนรู้สึกได้ถึงความสดชื่นแจ่มใสกับกลิ่นหอมของมันที่กระจายจางไปทั่วห้อง คุณนี่เซอร์ไพรส์เก่งจังนะไซแอมของฉันขนาดไม่ว่างยังให้คนมาดูแลแต่ฉันอยากให้เป็นคุณมากกว่าเธอมโนถึงใบหน้าไซแอมที่กำลังยิ้มอยู่ อย่าหัวเราะเยาะฉันนะคนใจร้าย พูดออกมาลอยๆแล้วก็ยืนยิ้มอยู่ตามลำพังกับกุหลาบในแจกัน เรซานอยู่ในชุดเดรสสีแดงเข้มเช่นเดียวกับกระเป๋าถือรองเท้าสีเดียวกันเธอปิดปากหัวเราะจนเสียงลอดออกมาเมื่อเห็นลาลี่ที่ยืนรออยู่หน้าร้านอิตาเลียโนเปอร์เต้ทำตาลุกวาว คุณสวยมากเลยผมไม่เคยเห็นใครสวยขนาดนี้มาก่อน ก็ฉันมาดินเนอร์กับตัวแทนของไซแอมนี่ฉันก็ต้องแต่งตัวเหมือนมากับเขาแค่นี้คุณประหม่าเชียวหรือลาลี่เขาพยักหน้างึกงักทำตาเหลือกกลับไปกลับมาจนเธอต้องขำออกมา ไปครับเจ้าหญิงเข้าไปด้านในเถิดแล้วเขาก็เดินนำประตูร้านถูกเปิดออกโดยพนักงานเรซานเดินตามเข้าไปก็รับรู้ได้ว่าทางร้านได้ตกแต่งใหม่มีการประดับผนังเป็นลวดลายสีทองเพดานสูงโปร่งมีไฟกระพริบดวงเล็กถูกห้อยระย้าประดับประดาเป็นกลุ่มกับแสงไฟที่ไม่สว่างจนเกินไป เธอพอใจกับบรรยากาศแต่เสียดายว่าไซแอมควรจะมาด้วยตนเอง พนักงานที่ยืนสองข้างทางเดินยิ้มเชิญชวนราวกับพวกเขาเตรียมตัวมาเพื่อต้อนรับเธอโดยตรงแต่โดยรอบก็ยังเห็นมีลูกค้าอยู่หลายโต๊ะจนพ้นแนวที่พนักงานตั้งแถวชายวัยกลางคนหนวดเครากันเล็มสั้นในชุดสูทอย่างดีก็เดินเข้ามาแล้วโค้งให้เธอกับลาลี่ สวัสดีครับผมชื่อนอร์เบอร์โตเป็นผู้จัดการร้านครับวันนี้ทางร้านเราถือเป็นเกียรติมากและได้จัดที่นั่งไว้ชั้นบนเพียงโต๊ะเดียวเชิญตามผมมาครับเรซานยิ้มสบตากับลาลี่กระซิบถามเบาๆคุณเตรียมไว้ขนาดนี้เลยเหรอเขาส่ายหน้าออกจะงงด้วยซ้ำไม่ใช่หรอกครับสงสัยเจ้านายผมสั่งไว้เธอพยักหน้าเห็นคล้อยเป็นไปได้ที่ไซแอมจะเตรียมไว้ให้เธอ คนอะไรขนาดไม่มายังทำให้ขนาดนี้จะให้ฉันหลงคุณไปถึงไหนเนี่ย บนชั้นสอง เรซานถึงกับตะลึงที่ทั้งห้องถูกตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมยุค หกสิบ อันเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านโดดเด่นที่กระเบื้องปูพื้นและฝาผนังสุดสายตาตรงมุมสุดเธอเห็นเพียงโต๊ะเดียวกับเก้าอี้สีชมพูเข้มแสงไฟถูกปรับให้สว่างขึ้นจนเห็นด้านหลังของใครบางคนในชุดสูทสีดำนั่งหันหลังให้ เธอหันมาทางลาลี่ แต่ เขาหายไปแล้ว หันกลับมาอีกครั้งเข่าเธอทรุดฮวบทันที ไซแอม คุณมายังไงคุณทำฉันเข่าไม่มีแรงเลยเขาหัวเราะแล้วรีบเข้ามาประคองเธอให้ค่อยๆลุกขึ้น ไปที่โต๊ะก่อนครับเธอกอดเอวที่เขาโอบประคองทำสายตางอนๆที่เขาทำเซอร์ไพรส์อย่างแรง พอไปถึงไซแอมหยิบช่อดอกกุหลาบสีแดงเข้มส่งให้เธอนับเป็นดอกไม้ช่อที่สองของวัน สำหรับความสำเร็จของคุณครับผมยินดีด้วยนะครับ เธอรับมาสูดกลิ่นหอมของอัญมณีกลีบนุ่มขณะยังยืนอยู่ก่อนจะวางมันลงแล้วรั้งเอวให้เข้ามาชิดยื่นใบหน้าขึ้นไปจนไซแอมก้มลงมาประทับจูบอย่างทนุถนอม ปากคุณหอมจังผมขอจูบปากนี้ไปทั้งชีวิตเลยนะครับเรซานน้ำตาซึม ไม่เอาไซแอมคุณอย่าพูดอย่างนี้ฉันยังไม่อยากร้องไห้ ดูสิแต่งหน้ามาสวยๆเดี๋ยวก็เลอะเทอะหมดหรอกเขายิ้มก้มลงจูบเธออีกครั้งเลื่อนเก้าอี้สีชมพูจนเธอนั่งลงเขาก้าวไปนั่งตรงข้ามครู่เดียวผู้จัดการร้านวัยกลางคนก็เดินเข้ามา วันนี้ทางร้านเราได้จัดเตรียมอาหารคอร์สไว้ตามออเดอร์นะครับเริ่มเลยไหมครับ ไซแอมจึงบอกออกไปเอาไวน์มาก่อนนะนอเบอร์โตเขาโค้งให้ก่อนที่พนักงานจะถือไวน์เข้ามา ไซแอมเหมือนจะนึกขึ้นได้ เรซานคุณนั่งอยู่ตรงนี้สักครู่นะครับผมลืมสั่งงานกับลาลี่เดี๋ยวผมมาครับเธอเงยคางยิ้มให้ เขาโน้มหน้าลงมาหอมแก้มเธอเบาๆจนเรซานขนลุกกับความสุภาพและโรแมนติกของเขา เรซานเงยหน้าขึ้นมาขณะที่นอร์เบอร์โตผู้จัดการร้านยังยืนคอยอำนวยความสะดวก คุณไซแอมมาสั่งไว้ตั้งแต่เมื่อไรคะเขาก้มหน้าลงเล็กน้อย ตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่แล้วครับท่านให้จัดด้านบนเป็นพื้นที่เฉพาะจะได้ไม่รบกวนลูกค้าด้านล่างเธอฟังเขาพูดให้เกียรติไซแอมมาก ทำไมล่ะอันที่จริงเราทานกันข้างล่างก็ได้ผู้จัดการกลางคนส่ายหน้า ไม่ได้หรอกครับคุณไซแอมบอกถ้าทำอย่างนั้นจะเสียลูกค้าเพราะย่านนี้มีลูกค้าต่างชาติและนักท่องเที่ยวเดินทางมาส่วนใหญ่ไม่ได้จองล่วงหน้าถ้าเขามาแล้วไม่ได้ทานจะทำให้เขาเสียโอกาสเพราะไม่แน่ว่าวันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายที่พวกเขาอยู่ในลอนดอนเรซานรู้สึกปรั่งปรา คุณพูดยังกับไซแอมเป็นเจ้าของที่นี่เขาโค้งรับทันที ใช่ครับตอนนี้คุณไซแอมเป็นเจ้าของที่นี่ท่านมาซื้อไว้เมื่อวันจันทร์ต้นสัปดาห์ก่อนคุณลาลี่เป็นผู้มาดำเนินการ เธอตกใจทันทีแสดงว่าคุณมาซื้อหลังจากที่เราได้เจอกันคุณคงคิดว่าที่ร้านนี้เราเคยพบกันและคุณก็เคย take care ฉันในวันนั้นเมื่อหลายปีก่อน เหรอคะฉันคิดไม่ถึงเลยว่าไซแอมจะมาซื้อที่นี่แต่ก็ดีค่ะฉันชอบที่นี่เพราะที่นี่ทำให้ฉันกับไซแอมได้พบกันได้คุยกันนิดหน่อยเขาหัวเราะเบาๆตามมารยาท เรื่องนั้นก็อาจเป็นไปได้ครับแต่ทีแรกผมคิดว่าเขามาซื้อเพราะยังโกรธผมอยู่ เรื่องอะไรเหรอคะ เขาขยับเข้ามาอีกนิดก้มหน้าลงไปพอประมาณ ก็ผมเป็นคนไล่คุณไซแอมออกจากงานในวันแรกที่ท่านมาทำงานพาร์ทไทม์ อ๋อคุณเองเหรอเธออุทานออกมาพร้อมกับปิดปากหัวเราะ คุณนี่เองที่ไล่ไซแอมออกเพราะฉันใช่ไหมเขาผงกหน้ารับยิ้มเขินๆครับตอนนั้นคุณไซแอมทำผิดระเบียบร้านแต่ผมก็แปลกใจที่การเข้ามาซื้อกิจการนี้เขาระบุในท้ายสัญญาว่าให้ผมเป็นผู้จัดการต่อไปเธอขมวดคิ้วเป็นคำถาม ผมถามเรื่องนี้กับคุณไซแอมแล้วครับตอนแรกคิดว่าเขาน่าจะไล่ผมออกเป็นการแก้แค้นแต่เขาบอกว่าผมต้องอยู่ซึ่งผมก็ถามเหตุผล แล้วเขาตอบว่ายังไงคะ เขาบอกว่าเรื่องโกรธผมเขาจะเก็บไว้ในใจก่อนเอาไว้ถ้าเก็บไม่อยู่ค่อยไล่ออกแต่เขาก็บอกว่าย่านนี้มีร้านอาหารอิตาเลียนหลายแห่งและแต่ละร้านมีอายุเพียงหกเดือนหรือเพียงปีเดียวก็ต้องเลิกกิจการไปทั้งๆที่อาหารและรสชาติก็คล้ายกันมีเพียงอิตาเลียโนเปอร์เต้เพียงร้านเดียวที่อยู่ได้นานที่สุดและทุกวันนี้ก็ยังเปิดดำเนินการที่เป็นอย่างนั้นส่วนหนึ่งเขาเชื่อว่าเป็นเพราะผู้จัดการเอาใจใส่เคร่งครัดต่อหน้าที่เป็นอย่างดีเขาจึงบังคับในท้ายสัญญาให้ผมทำต่อและยังเพิ่มเงินเดือนให้อีกเท่าตัว เรซานฟังเขาด้วยสีหน้าของความภูมิใจและดวงตาเป็นประกายเมื่อพูดถึงไซแอม ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันก็เชื่อค่ะไซแอมเป็นคนละเอียดอ่อนคุณโชคดีแล้วล่ะที่ได้ไซแอมเป็นเจ้านาย เขาโค้งคำนับให้ เป็นเวลาเดียวกับที่ไซแอมเดินกลับมานอร์เบอร์โตจึงเอ่ยขึ้น สำหรับอาหารชุดแรกจะรับอะไรดีครับเราเตรียมไว้สามอย่างมีแซลมอนล็อบสเตอร์และเนื้อแกะไซแอมมองเธอ เอาแซลมอนดีกว่าทำยังไงคะ เป็นแซลมอนอบสมุนไพรครับ โอเคค่ะตามนั้นแล้วคุณล่ะคะ เหมือนกันครับ ทั้งสองคุยกันไปทานกันไปจนหมดคอร์สเธอมีความสุขที่สุดแต่ไม่วายต่อว่าที่เขาเซอร์ไพรส์จนไม่ทันตั้งตัว แต่ฉันก็ชอบนะคะอีกอย่างก็เพิ่งรู้เมื่อกี้นี้เองว่าผู้จัดการร้านคนนี้เป็นคนไล่คุณออกตอนนั้นเขามองไปทางมุมห้องที่นอร์เบอร์โตยืนรอให้บริการ คนนี้แหละที่ทำให้ผมหมดความมั่นใจแต่ก็คุ้มนะครับ เรื่องอะไรคะ ก็ที่ผมได้ take care คุณเรซานคุณจะไม่เชื่อเลยว่าในขณะที่ผมเดินออกจากร้านหลังถูกไล่ออกแต่ผมกลับเดินยิ้มเมื่อคิดถึงใบหน้าคุณตอนที่กำลังพูดจาอยู่กับผม เธอเอื้อมไปจับมือเขาและลุกขึ้นเดินอ้อมไปจูบก่อนที่เขาจะประคองเธอให้นั่งตามเดิม คุณอย่าไปปากหวานอย่างนี้กับใครเด็ดขาดนะพูดแล้วก็กลัว จะกลัวอะไรครับผมพูดอย่างนี้กับคนอื่นไม่เป็น ถ้าไม่ใช่คุณผมยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเลยเธอชี้หน้าเขาทันที จริงนะคะอย่าโกหกฉันนะไซแอม เขารั้งมือเธอมากุม เรซานผมโกหกคนไม่เป็นนะครับถึงตอนนี้ผมทำธุรกิจก็ยังโกหกไม่ได้แต่ก็เรียนรู้ที่จะใช้วิธีหลีกเลี่ยงอย่างอื่นเช่นเปลี่ยนเรื่องหรือพูดไม่หมดเพราะถ้าตรงไปตรงมาอย่างเดียวธุรกิจอาจเสียหายได้สำหรับคุณยิ่งไม่ต้องพูดถึงเพราะผมไม่เคยมีความลับกับคุณ เรซานถึงกับสะอึกแต่ก็ยิ้มกลบเกลื่อนแล้วรีบเปลี่ยนเรื่องทันที พรุ่งนี้คุณมีแผนยังไงบ้างคะ ผมจะพาคุณกลับเองเจ็ตของเรา standby ที่สนามบินพูดถึงตรงนี้เรซานถึงกับเบิกตากว้าง คุณมีเจ็ตด้วยเหรอคะเขาผงกหน้าในแววตาของความภาคภูมิใจ ครับตอนนี้เรามีพร้อมทุกอย่างและฐานะนี้ยังคงมากขึ้นไปอีกหลายปี พอเขาพูดมาถึงตรงนี้เธอก็นึกขึ้นมาได้ที่เคยเห็นใบหน้าเขาปรากฏอยู่ในนิตยสารการเงินบนโต๊ะทำงานของ professor อลันตอนที่ไปนั่งรอเขาบรรยาย คุณเก่งมากเลยนะคะไซแอม ฉันไม่แปลกใจนักรู้ว่าวันหนึ่งคุณจะต้องขึ้นมาถึงจุดนี้แน่นอนแต่ไม่คิดว่าจะเร็วถึงขนาดนี้ ฉันภูมิใจในตัวคุณนะคะ เขาไม่ได้พูดอะไรลุกขึ้นล้วงลงไปในกระเป๋าสูทด้านในอกซ้ายแล้วหยิบกล่องกำมะหยี่แดงออกมา เขาเปิดให้เธอดู จี้เพชรเหรอคะเธอรับกล่องจี้เพชรเม็ดนั้น เพชรสีชมพูเหมือนเพชรบาฮานเลยเขายิ้มให้อย่างอ่อนโยน ครับผมคิดว่าคุณคงอาจมีเพชรบาฮานอยู่แล้วว่าไปแล้วฐานะทางบ้านคุณก็คงจะไม่เบาถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยเล่าเรื่องทางบ้านให้ฟัง เรซานถึงกับออกอาการประหม่า ใช่เราไม่เคยเล่าเรื่องของเราให้เขารับรู้สักเท่าไหร่ ผมไม่คิดอะไรมากหรอกครับ สำหรับเพชรเม็ดนี้มันอาจจะเล็กกว่าที่คุณมีอยู่ แต่มันเป็นจี้เพชรเม็ดแรกที่ผมซื้อให้กับผู้หญิงที่ผมรักในช่วงเวลาที่ผมยังมีเงินไม่มาก เธอรวบมือเขาที่ยังถือกล่องจี้อยู่มองเขาอย่างแสนรัก ผมซื้อเตรียมไว้ให้คุณในวันที่คุณเรียนจบปริญญาตรีแต่ไม่มีโอกาสให้ เรซานน้ำตาไหลลงมาทันทีจนเขาต้องลุกมากอดเธอซุกใบหน้ากับอกเขา ฉันขอโทษคุณอย่าโกรธนะนะคะไซแอมเขาลูบศีรษะเธออย่างแผ่วเบาก่อนก้มลงประทับจูบบนไรผม ไม่โกรธครับก็เราเข้าใจกันแล้วผมแค่อยากบอกที่มาที่ไปของจี้เส้นนี้เท่านั้นมาผมใส่ให้ เธอยืดคอเลิกปล่อยผมด้านหลังก่อนที่เขาจะล็อกตะขอเธอจับมันแล้วมองไปทางผนังกระจก สวยมากเลยค่ะฉันชอบฉันจะใส่ไม่ถอดมันจะบอกว่าฉันอยู่กับคุณตลอดเวลาเธอลุกขึ้นมาทั้งสองสวมกอดและประทับจูบกันอย่างดูดดื่ม ลมไหลด้วยเสียงไวโอลินแผ่วเบา เนิ่นนานพอที่ไซแอมจะหันมาทางนอร์เบอร์โตเขารีบขยับเข้ามาทันที ยังมีอะไรเหลืออยู่ไหมเขาโค้งตอบอย่างสุภาพ ผมไม่แน่ใจว่าของหวานจะยังจำเป็นอยู่ไหมครับทั้งสองถึงกับหัวเราะจนผู้จัดการต้องรีบปิดปากอย่างสุภาพ เรายังมีของหวานปิดท้ายครับเป็นมูสเค้กช็อกโกแลตรูปหัวใจครับ เรซานถือโอกาสเล่นตาม จัดมา นอร์เบอร์โต จบกันไปแล้วในตอนสิบสี่ทั้งสองต่างหลงไหลซึ่งกันและกันสำหรับไซแอมนั้นเขาได้ทำในสิ่งที่เคยอยากทำนั่นคือการมอบจี้เพชรสีชมพูของบาฮานเพื่อเป็นสิ่งแทนใจ ส่วนเรซานเธอมีความสุขที่สุดเมื่อได้ไซแอมกลับมาแต่เรื่องราวของทั้งสองเป็นเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้น ส่วนความเข้มข้นจะเพิ่มขึ้นตามลำดับติดตามตอนต่อไปได้ในตอนสิบห้าความจริงปรากฏ อะไรคือความจริงที่ปรากฏชักใจไม่ดีเสียแล้ว แต่ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในตอนหน้าลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
I know you told your friend you're not Okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.